สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย MANGO TV ก็ได้เปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ On My Way หรือในชื่อภาษาไทยว่าบนเส้นทางรักไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างนางเอกสาวจางจิ้งอีจากซีรีส์ตำนานจ้างไห่และก็พระเอกหนุ่มเฉินจิ้งเข่อจากซีรีส์รอยซ่อนศพ แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยในปี 2026 บนช่อง MANGO TV และก็หูหนานทีวี ซีรีส์บนเส้นทางรักหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า On My Way ก็ดัดแปลงจากนิยายออนไลน์ในชื่อ จือวอหนาใช่ซื่อฉางเต๋อไปเย่กวง หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าสู่แสงจันทร์อันเป็นที่รักของฉันในตลาดผักของนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าฝูยียีเย่เหลียง ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการร่วมทุนกันระหว่าง MANGO TV and Picture กับหูหนานทีวีและก็ผลิตโดย Hard Play Studio นำแสดงโดยจางจิ้งอีมารับบทเป็นเหลินตงเสวียเด็กสาวจากครอบครัวยากจนที่พยายามผลักดันตัวเองเพื่อความรัก ส่วนพระเอกเฉินจิ้งเข่อก็จะมารับบทเป็นเฉิงเซี่ยเด็กหนุ่มตัวท็อปของโรงเรียนซึ่งก็ทั้งหล่อและก็เรียนเก่ง ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณเซี่ยหลิงนะซึ่งตัวคุณเซี่ยหลิงเนี่ยเขาก็มาจากสายภาพยนตร์มาก่อน โดยก็มีผลงานเรื่องแรกก็คือเรื่องสัญญาเงาวิญญาณในปี 2018 ซึ่งเรื่องนี้ก็ดัดแปลงมาจากอนิเมะชื่อเดียวกัน ส่วนงานด้านซีรีส์ก็จะมีเรื่องรักจากอนาคตในปี 2019 และล่าสุดก็คือซีรีส์เรื่องรักใหม่ทั้งทีไม่เป็นบอสได้ไหมในปี 2022 เป็นต้น ซีรีส์บนเส้นทางรักก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 30 ตอนจบ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำและก็คาดว่าจะถ่ายทำเสร็จสิ้นภายในต้นปี 2026 และก็ออกอากาศในปีเดียวกันบนช่อง MANGO TV และก็หูหนานทีวี สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์บนเส้นทางรักก็จะกล่าวถึงเรื่องราวความรักของเด็กสาวที่ชื่อว่าเหลินตงเสวียรับบทโดยจางจิ้งอี เธอก็อาศัยอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากพ่อและแม่ของเธอต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวใหม่ เธอก็เลยคุ้นกับการเห็นยายนั้นเก็บขยะและก็ขอเงินจากพ่อเพื่อมาเลี้ยงดูเธอ เหลินตงเสียนั้นเคยชินกับการอ่านสีหน้าของคน และเมื่อโตขึ้น เธอก็พยายามจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ก็เลยเอาเสื้อผ้ามือสองไปขายในตลาด ที่นั่นเองเธอก็ได้พบกับเด็กชายหน้าตาดีคนหนึ่งชื่อว่าเฉิงเซี่ย รับบทโดยเฉินจิ้งเข่อ ซึ่งเขาก็ตามแม่ของเขามาเพื่อซื้อของ เหลินตงเสียนั้นก็รู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตาของเฉิงเซี่ย และก็ตัดสินใจจะตามจีบพระเอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ที่โรงเรียนเธอก็ไปสารภาพรักกับเฉิงเซี่ย แต่ก็ถูกเขาปฏิเสธ จนเมื่อจบม.ต้น ด้วยฐานะทางการเงินของครอบครัว และก็ผลการเรียนที่ไม่สู้ดีนัก เหลินตงเสียก็เลยจำเป็นต้องเข้าเรียนในโรงเรียนอาชีวศึกษา นี่จึงเป็นการแยกกันครั้งแรก หลังจากจบจากอาชีวะเหลินตงเสียก็เข้าทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง และก็ทราบข่าวว่าตัวเฉิงเซี่ยนั้นกำลังจะเรียนจบม.ปลาย และจะย้ายไปเรียนในสาขาสถาปัตยกรรมที่เมืองอื่น เธอก็เลยตัดสินใจนั่งรถไฟเพื่อมาพบเขาที่โรงเรียนมัธยมต้นประจำจังหวัด และก็จะได้ขอข้อมูลที่อยู่ในการติดต่อ แต่ว่าก็ถูกเฉิงเซี่ยเนี่ยปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะรู้สึกผิดหวังแต่เหลินตงเสียก็ไม่ย่อท้อ ระหว่างที่เธอทำงานไปเธอก็เรียนไปด้วย จนสามารถเรียนจนจบปริญญาตรี และหลายปีต่อมาเหลินตงเสียก็กลายเป็นนักธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเอง เธอจึงกลับไปที่เมืองเก่า และก็ได้พบกับเฉิงเซี่ยอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้เฉิงเซี่ยไม่ปฏิเสธเธออีกแล้ว พร้อมทั้งยังเปิดเผยความจริงเบื้องหลังที่เขาไม่อาจรับรักจากเธอได้ในอดีต ความลับนั้นคืออะไรกันแน่ ก็รอไปติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ บนเส้นทางรัก on air ในปี 2026 บนช่อง MANGO TV แล้วก็หูหนานทีวี โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ บนเส้นทางรัก หรือ on my way พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ